ระยะนี้ใคร โดนทักเงาหัวขาด สัญญาณมรณะ ลางบอกเหตุอาจถึงคาด แก้เคล็ดด้วยวิธีต่อไปนี้ รีบทำอย่ารอช้า ระยะนี้ประเทศไทย ก็มีหลายเรื่องราว หลายเรื่องเกี่ยวเนื่องกับคดีความ และความผิดที่กระทำขึ้น ถึงขั้นอาจนำไปสู่การลงโทษสถานหนัก แต่กรณีนี้ไม่เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงว่า โดยลางบอกเหตุตามความเชื่อของคนโบราณ ที่บอกต่อๆกันมาว่า หากเห็นใครไม่มีหัว มีแต่ไหล่กับตัว นั้นแสดงว่า เขากำลังจะหมดบุญ คือถึงอายุไข จะต้องเสียชีวิตในอีกไม่ช้า เพราะศีรษะของมนุษย์เป็นอวัยวะที่สำคัญ หากเมื่อใดที่ไม่มีศีรษะ เหลือเพียงแต่ตัว ก็เท่ากับว่าชีวิตได้ดับสิ้น ส่วนวิธีแก้ไขต่างๆ ตามที่โบราณได้บอกไว้ ก็มีดังนี้ค่ะ ถ้าเห็นคนอื่นคอขาดไม่มีเงาหัว หากเห็นกับตาของตนเอง ว่าคนที่อยู่ตรงหน้า ไม่มีเงาหัว คอขาด โบราณว่าเอาไว้ อย่าเพิ่งไปทักคนคนนั้นให้รู้ตัว แต่ให้รีบนำหมวก หวดนึ่งข้าว ผ้าถุงของมารดา ผ้าขาวม้า ถังน้ำเปล่า หรืออุปกรณ์อะไรก็ตาม ให้นำมาครอบหัวทันทีในตอนนั้น และบอกว่าต่อหัวให้แล้วนะ เป็นเคล็ดต่ออายุให้ยืนยาวออกไป จากนั้นจึงบอกให้เขา ไปทำบุญปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เพื่อเป็นการต่ออายุของตัวเขาเอง การส่องกระจก ไม่เห็นหัวตัวเอง แต่ถ้ามองในกระจกหรือมองในน้ำ แล้วไม่เห็นเงาหัวของตนเอง ก็เช่นกันค่ะ ให้เจ้าตัวรีบบอกผู้อื่น นำสิ่งของต่างๆที่กล่าวมา เช่นถังน้ำ หวดนึ่งข้าวผ้าขาวม้า มาครอบหัวทันที แล้วให้คนคนนั้นพูดว่า ต่อหัวให้แล้วนะ จากนั้นให้รีบไปทำบุญปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า และการฝันว่าคนรู้จัก ไม่มีเงาหัวหรือหัวขาด ให้แก้ความฝันลงในโถส้วม พร้อมกับราดน้ำลงไป และพูดว่า ให้ฝันร้ายกลายเป็นดี จากนั้นก็ให้นำหมวกผ้าถุงหวดนึ่งข้าว อุปกรณ์ต่างๆที่กล่าวไป ไปสวมหัวของคนที่ตนเองฝันถึง แล้วบอกว่า ต่อหัวให้แล้วนะ พร้อมบอกให้เขาไปปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า การบริกรรมสัมปติชามิ ซึ่งเชื่อว่าเป็นคาถาที่ใช้สำหรับต่อหัวได้ โบราณอาจารย์ท่านว่าเอาไว้ เมื่อไม่เห็นเงาหัวตัวเอง ก็ให้ภาวนาว่า สัมปติชามิไปเรื่อยๆ จนกว่าเงาหัวจะต่อติด และหากใครที่เห็นผู้อื่นไม่มีเงาหัว ก็ให้ภาวนา สัมปติชามิ สัมปติชามิไปเรื่อยๆ เพื่อต่อหัวให้กับผู้นั้น ว่ากันว่าภาวนาไม่เกิน3 ครั้ง ก็เห็นผล ฉะนั้นถ้าใครที่โดนทักว่าไม่เห็นเงาหัว การแก้เคล็ดด้วยการนำวัสดุอื่นมาต่อหัว หรือภาวนาคาถาตามที่กล่าวไป แล้วเร่งประกอบบุญกุศล โดยการปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยต่ออายุไปได้ เพราะการใช้ชีวิตเท่ากับได้ใช้ชีวิต และที่สำคัญก็ควรต้องไปถือศีลปฏิบัติที่วัดเป็นอย่างน้อย7 วันสำหรับการต่อชะตาที่ถึงฆาตแล้วนั้น หากบุญกรรมมีมาก ก็พอจะช่วยได้ แต่ในบางกรณีก็ช่วยไม่ได้ เพราะเกินอำนาจของกรรม ต้องปล่อยวางและเข้าใจในสัจธรรม ว่ามีเกิดแล้วย่อมมีดับเป็นธรรมดา และวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า อะไรที่เป็นลางบอกเหตุการณ์ตาย ของเหล่าเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ชั้นต่างๆ ว่าเขาคิดอะไรเวลาใกล้ตาย เมื่อเทวดานางฟ้าจะต้องตายจากสวรรค์ มีอะไรที่เป็นลางบอกเหตุ และเขาคิดอะไรรู้สึกอย่างไรบ้าง เหมือนมนุษย์ใกล้จะตายหรือเปล่านะ ชีวิตในสังสารวัฏเป็นชีวิตที่ยาวนาน หากเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายได้ยาก ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลส ตราบนั้นเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด นับภพนับชาติไม่ถ้วน เทวภูมิหรือสวรรค์ ภูมิอันเป็นที่อยู่ของเทวดา เป็นโลกที่อยู่อาศัยของสัตว์อันเป็นทิพย์ ที่มีรัศมีสว่างไสวรอบกายตลอดเวลา สาเหตุที่ทำให้มาเกิดเป็นเทวดา เพราะได้สร้างกุศลไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เมื่ออุบัติขึ้นก็ตั้งอยู่ในวัยหนุ่มสาวทันที เรียกว่าถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ ไม่ต้องนอนในครรภ์มารดา หรืออยู่ในฟองไข่ก่อน ส่วนจะอุบัติขึ้นณสวรรค์ชั้นไหน เป็นเทวดาประเภทใด และอยู่ในฐานะอะไร ก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ตัวเอง สั่งสมมาเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ สวรรค์ มีด้วยกัน6ชั้น สวรรค์ชั้นที่1 จาตุมมหากราชิกาเทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่1 2 ดาวดึงสเทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่2 3 ยามาเทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่3 4 ดุสิตาเทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่4 5 นิมมานรดี เทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่5และ 6 ปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่6 ความตายของเหล่าทวยเทพจะมีลางบอกเหตุ ที่เรียกว่าบุพนิมิต ที่จะทำให้จุติจากสวรรค์ มีอยู่ด้วยกัน5ประการ ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดเทวดาจะเป็นผู้จะต้องจุติจากเทพนิกาย เมื่อนั้นนิมิต5ประการ ย่อมปรากฏแก่เทวดาผู้นั้น คือดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง ผ้าย่อมเศร้าหมอง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ ผิวพรรณเศร้าหมอง ย่อมปรากฏที่กาย เทวดาย่อมไม่ยินดีในทิพอาจของตน เมื่อนิมิตเริ่มบังเกิดขึ้น เทพบุตรเทพธิดาเห็นความเปลี่ยนแปลงในตน รัศมีกายจะค่อยๆลดลง เกิดความไม่ยินดีในเทวโลก หมดความชื่นชมในทิพยอาจของตน เทพบุตร แม้เห็นเทพธิดาอยู่ล้อมรอบ ก็ไม่ยินดี คล้ายเวลาเจ็บป่วย ไม่เห็นอะไรที่จะสวยงาม แม้มหรสพจะขับกล่อมไพเราะเพียงใด ก็เบื่อหน่ายไม่อยากดูไม่อยากฟัง สำหรับเทพบุตรผู้มีบุญนั้น จุตินิมิตจะปรากฏให้รู้ตลอด7วันในเทวโลก เมื่อจุตินิมิตปรากฏชัดมากขึ้น เทพบุตรเทพธิดานั้น จะเกิดความเศร้าโศกเข้าครอบงำจิตใจ เกิดความคิดกระวนกระวาย เพราะคิดว่า เราจะต้องจากสมบัติอันเป็นทิพย์นี้ไปเสียแล้ว เทพบางองค์ไม่สามารถระงับความทุกข์ได้ จึงเที่ยวพร่ำเพรื่อพิไรรำพัน บางองค์ตั้งสติได้ แม้ไม่แสดงออกทางกายวาจาแต่ใจนั้นรุ่มร้อน ไม่สามารถถอดกลั้นความทุกข์ไว้ได้ บุพนิมิตเหล่านี้จะปรากฏให้เห็นทั้งตนเอง และเหล่าเทพอื่นที่ได้เห็น ถ้าเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่ ก็จะหลบอยู่แต่ในวิมาน ไม่กล้าออกมาให้ใครเห็น เมื่อครบ7 วันในเทวโลก เทวดาที่มีจุตินิมิตปรากฏ ก็จะดับวูบไปเลย ส่วนจะไปเกิดที่ไหนก็แล้วแต่บุญบาปที่ตนสั่งสมไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ส่วนเทพผู้มีบุญมากที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เมื่อรู้ว่าตนจะสิ้นอายุไข จะไม่หวั่นกลัวต่อมรณะภัย คือมีความพร้อมเสมอสำหรับการเกิดใหม่ เพราะเคยสั่งสมบุญให้ทาน รักษาศีลไว้ดีแล้ว เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เมื่ออยู่เทวโลกก็ไม่ได้ประมาทเที่ยวเพลิดเพลิน เหมือนอย่างเทพองค์อื่น มีความมั่นใจว่า เมื่อจุติแล้วจะต้องไปเกิดในภูมิที่สูง หรือเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลสูง มีสัมมาทิฏฐิ เมื่อปุพพนิมิตบังเกิดจะพากันไปสู่สวนนันทวัน ซึ่งเป็นอุทยานสวรรค์ มีแท่นจุติให้กับเหล่าเทพที่รู้ตัวว่าจะจุติ เหล่าเทพทั้งหลายที่ทราบข่าว ก็จะพากันมาอวยพรให้บังเกิดในภูมิที่ดีมีสุข เรื่องราวของการจุติอุบัติ การจุติของเทวดาเป็นเรื่องธรรมดา ที่มีเกิดมีดับ เทวดาแม้จะสุขสบาย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องมีวันที่จะจุติ ละจากอัตภาพที่ตนดำรงอยู่ เทวดาทั้งหลายที่ตกอยู่ในความประมาท ไม่รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตก็มีมาก หลงระเริงเพลิดเพลินสนุกสนาน ในทิพยสมบัติอันไม่จีรัง เมื่อวาระแห่งสุดท้ายของชีวิตมาถึง ย่อมเศร้าโศกพร่ำเพ้อพิไรรำพัน เรื่องนี้ก็เป็นแง่คิดที่ให้กับการดำรงชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ไม่ให้ตกอยู่ในความประมาท หมั่นสั่งสมความดีงาม ฝึกฝนตนเอง ให้ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานให้ได้เทิน